สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีจะพามาพบกับโมเมนต์ของมีนปิง ในงาน Final Ep พี่นักเลงที่รัก ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาพและคลิปจากเพื่อนๆ จาก Twitter ด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเชิญค่ะ หนุ่มหล่อสาวสวย คุณพระ คุณพระ
สวัสดีครับ ผมมีนนะครับ
คุณพระ
เขายังไม่ได้บอกชื่อเลยคุณ
โอ้ค่ะ
รับบทเป็นคิวครับ
เชิญค่ะ
โอเคฟิล์มครับรับบทเป็นกายครับ
เอาเป็นว่านักแสดงครบทุกท่านแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญทุกท่านนั่ง
ไม่ยอมแลกอะไรกับสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันมีตอนนี้นั่นก็คือเธอ มันยากเกินไป ฉันเลือกแบบไหน ทางไหน ดี
ช่วงสัมภาษณ์ผู้กำกับ ผู้กำกับได้บอกว่ามีนปิงเป็นคู่เคมีที่ลงตัว เคมีจริง น้องแสดงเข้าขากันมาก และความสัมพันธ์บางเรื่องผู้กำกับไม่สามารถพูดได้ นี่ผู้กำกับหรือว่าหัวหน้าแอเรียกันแน่คะ พยายามจะบอกใบ้อะไรพวกเราหรือเปล่า
แล้วนะ
พี่โดม พี่โดม พี่โดมเราเป็นผู้ใหญ่ เราเป็นผู้ใหญ่ ไม่แน่ใจว่าสิ่งทุกอย่างที่พี่โดมพูดมา มันมีน้ำหนัก มันมีความน่าเชื่อถือ ที่บอกว่าเข้ากันคู่กันคือยังไงคะ
คือด้วย เคมีของสองคนที่ ไม่ต้องทำอะไรกันมากเขาก็รู้สึกว่า ใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะ พี่โดมจะบอกว่าเคมีที่มันเข้ากัน มันเป็นเคมีที่จริงอะเหรอคะ พี่โดมเป็นผู้ใหญ่นะคะ อย่าลืม
เรื่องบางเรื่องก็ไม่สามารถพูดได้ ฮะฮะก็ก็คือสองคนนี้เขาเล่นกัน เข้าคู่เข้าขากันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
พอบทมันมาเสริมส่งให้ให้ตัวละครมัน เรียกว่าไม่ได้ยากมาก
ค่ะ อ่า
กับสำหรับการแสดงของสองคนนี้ก็เลย อย่างที่เห็นนะครับชอบกันไหมครับสองคน
ชอบมากถ้าชอบอย่างนี้ต้องปรบมือให้กับผู้กำกับคนนี้ค่ะพี่โดมค่ะ
เมื่อพูดถึงซีนจูบ ซึ่งน้องปิงเคยบอกว่าในซีรีส์เรื่องนี้ดุเดือดมาก น้องปิงอธิบายได้ละเอียดมาก พูดไปก็เขินไป จนต้องให้คนพี่ช่วยพูดอีกทีหนึ่ง หนูจำได้ทุกฉากทุกตอนแบบนี้แสดงว่าหนูต้องประทับใจมากใช่ไหมลูก
โหคืออันนั้นนะครับถ่ายที่บางแสน
ครับ
ที่มันจะแบบไปยืนตรงระเบียงต่ออะ
ครับ
ก็คืออันนั้นอะถ่ายนานมากนานมากๆอะโอ้โหคือจูบจูบจูบเปิดเข้ามาจูบบนเตียงจูบโอ้โหก็
อืม อยากอยากบอกอะไรมามีไหมอยากบอกอะไรมามีไหม
ไม่ได้ อ่ายังไงยังไงครับพี่มินยังไงยังไง
พี่มีแบบช่วย
เอ้ยช่ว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 ย
ช่วยช่วยผมหน่อยครับ
ก็ก็ไม่ไงครับคือเราก็จะคุยกันก่อนว่าแบบเออประมาณนี้แล้วผู้กำกับเขาจะบอกว่าให้ไล่มาตั้งแต่ตรงไหนก็คือเปิดประตูมาปึ๊บปึ๊บไปตรงที่เคาน์เตอร์ก่อนนะเคาน์เตอร์เสร็จค่อยไปต่อที่นี่นะ
อื
เออก็ประมาณนี้ครับผมก็ตามที่เขาสั่งนะ
ม
ไม่ไม่มันจะมีอย่างหนึ่ง
อันไหน
เอาก่อนเราจะจูบกัน
ไอ้
ไม่ไม่คือ
อันไหนอันไหน
ไม่คือเข้าใจไหม
อันไหน
เวลาจูบแบบมันก็ไม่ได้จูบหน้าตรงไง
คุณพระ
มันก็จะแบบเฮ้ยพี่จะไปซ้ายหรือไปขวา
เออใช่ใช่ใช่
เราต้องเดาใจพี่เราต้องเดาใจ
ไม่คือคือเราต้องเราต้องแบบว่ารู้มุมกล้องก่อนว่าแบบเออกล้องอยู่ฝั่งนี้นะคือจะเอาไงจะน้องจะไปฝั่งนี้หรือพี่จะไปฝั่งนี้เออ
ค่ะ ตอนนั้นตอนนั้นแบบว่ามีก็คือต้องเป็นผู้นำน้อง
ใช่
น้องตามได้ดีไหมคะ
ก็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 สู้น้องเขาก็
ลูกเธอก็ไม่ใช่เด็ก
เมื่อ เอฟ ซี ถามถึงซีนหายใจไม่ทัน มีคนปฏิเสธแล้วหนึ่ง และคนที่หายใจไม่ทันจริงๆคือใคร รีบออกมาแก้ตัวเชียวค่ะ
ทันอันนั้นมันไอ้นี่ไง
อะไรอะไร
เป็นโบสถ์
อะไรนะ
เออของจริงอ่ะเขาหายใจไม่ทัน
เอ้ย
หายใจทันได้ไงนี่ต้องทำ blocking ด้วยจุนี่ต้องหมุนกล้องมานี่ต้องหมุนตัวมานี่อีกนะ
นะคะเรียกว่าทานนะทานแต่ว่าเออก็นิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะและนี่คือนักแสดงของเราอยากถามใครคะด้วยคำถามอะไรคะ
ทัน ทัน
อยากถามมีนปิงค่ะ
ค่ะ
ครับ
เล่นฉาก love scene ไหนบอกว่าไม่เขินค่ะ
เอ้ย
ก็ไม่เขินนะ
ไม่เขิน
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 สรุปเขินไหม
ไม่เขิน
เขิน
ผมไม่เขินใครเขิน
เราอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าเราเขินคงต้องถามแฟนๆเธอเธอน้องแสดงออกไหมว่าเขินเขินไม่เขินขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
เมื่อนิชาโดนถามว่าแก้มน้องปิงหอมไหม เอ็นดู นิชาเขินมาก ไปไม่เป็นเลย ตอบตะกุกตะกักเลยงานนี้ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นนิชา ตอบแบบธรรมดาได้ที่ไหน มาดูกันค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าแก้มปิงหอมไหมคะ
แรงมาก แรงมาก
พี่มีนจำได้หรือเปล่าครับเนี่ยจำกลิ่นได้หรือเปล่า
ก็ จำจำจำได้ครับจำได้
อธิบายได้ไหมอะลองแบบว่าลองแบบนิยามมันออกมาสิ
ก็
เอ๊ะเราจะถามว่านุ่มไหมหรือว่ากลิ่นเป็นยังไงเราเอาทีละคำถามแล้วกัน
ก็ นิ่มครับแล้วก็
โอ๊ย
อ่า
กลิ่นล่ะ
กลิ่นก
ไอ็เด็ก
อ่าแป้งที่แต่งหน้านี่แหละ
คือได้กลิ่นเลย
หอมครับหอม
หอมหอมเออ
และซีนที่ชอบของนิชาดูเหมือนว่าเอาตัวตนมาปนกับซีรีส์ยังไงอย่างนั้น เพราะว่าแสดงออกมาได้น่ารักมาก ทั้งมีน ทั้งปิง ดูแทบไม่ออกเลยว่าอันไหนการแสดง อันไหนเรื่องจริง
ชอบตอนจบกันไหมฮะ ชอบไหม
ชอบชอบฉากไหนนะมีฉาก
เด็กมันร้ายใช่ไหมเด็กเด็กมันร้าย
ขนมปังสรุปแล้วต้องใส่นมข้นไหมหวานแล้วปะฮะเด็กน้อย
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่นมข้นมันหวานจากอะไรจ๊ะหวานจะมันหวานจากอะไรคะกูโค้ดตอบกูโค้ดได้
มันหวานด้วยใจเลย
ซีนถ่ายภาพเป็นที่ระลึก มีนปิงดูแลกันและกัน หวานกันสองคน ส่วนคนอื่นนั้นก็เป็นอากาศอีกเช่นเคย ความน่ารักของมีนปิงใส่ใจกันเสมอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเวลาไหน
รักพร้อมๆกันอย่างดังๆนะคะสามสองหนึ่ง Congratulations ค่ะกับความสำเร็จนี้ขอบคุณทุกทุกคนค่ะเชิญนักแสดงด้านบนค่ะเชิญนักแสดงด้านบนได้เลยนะคะขอบคุณนักแสดงทุกคนที่รักพร้อมๆกันอย่างดังๆนะคะ
เก่งมากครับพี่ก็เก่งมากค่ะ เก่งมากนะคะ บายค่ะมินเก่งมากพี่มินเก่งมากครับสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวยมาก บายค่ะ
นิชาได้ออกมาขอบคุณแฟนๆผ่านทวิตเตอร์ที่ติดตามซีรีส์จนจบและเป็นกำลังใจให้กัน น้องปิงก็ออกมาขอบคุณเช่นกัน ส่วนผู้บอก็แอบลุ้นเด็กๆจนนั่งไม่ติดเหมือนกัน จนน้องปิงต้องออกมาขอบคุณแซวผู้บอแบบน่ารักมาก ถึงซีรีส์จะจบลงแต่ความน่ารักในบทบาทของตัวละครและตัวตนของพวกเขาก็ยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไปค่ะ